สวัสดีค่ะโอ้ยหายไปนนขออนุญาตพี่นุก่อนจ้ะสะดวกพี่นุกไม่สะดวกโอ้ยสะดวกค่ะเผิดนั่นเนี่ยไม่เจอกันเยอะๆขนาดนี้ค่ะมาแบบแอบโมงง่ะลูกสาวนอกแล้วกมาสมัครเองอุ้ยมีเวที60ไ้ยอ่ะปีพีเซยิ้มนุะ ครัลูกค้าเป็นี้มามาแสดงความดีอันดันยังเป็นคนสของเราเป็นลูคะเซอร์ไพรส์เมื่อตอนลูกสาวโทรไปบอกว่าคุณแม่หนูได้ลิขสิทธิ์อะไรใดๆมาหนูจะทำเมทีซึ่งแบบว่าพูดคำเดียวเลยว่าเยอะมันไปให้สุดทางลูกมันไสทางของเขาอะเนาะมันคือเขาเขาประสบความสำเร็จแล้วก็ส่องแสงมากตับเส้นทางนี้ะ แล้วเขาก็เป็นที่รักของคุณแม่ผู้ซัพพอร์ตเขาทั้งหลายแล้วก็เป็นแฟนและโดยความสามารถของน้องเนี่ยน้องน่าจะมาเป็นคนที่จะมาส่งเสริมลายต่อๆไปได้ดีอย่างที่คำที่เขาบอกค่ะ New Gen N D ใช่นหะคะเอออวยพรให้น้องเปหอวยพรให้น้องจากสิ่งที่น้องมีอยู่ต้นทุนของน้องเนี่ย ของความสวยความสามารถแล้วก็ความที่น้องเป็นเด็กฉลาดสวยมีสมองเป็นอะไรที่มันใช่อะสำหรับเจนนี้ก็อยากจะอวยพรให้น้องนะคะไปให้สุดทางในกำลังของน้องแล้วก็ทีมแล้วเชื่อว่าสิ่งที่อเมนดาจับต้องงานไหนเนี่ยเด็กคนนี้ทำเต็มที่ทุกครั้งสังเกตได้เออคือที่ผ่านมาที่ทำงานได้ร่วมกันน่ะ น้องไม่เคยปฏิเสธโจทย์ที่ยากใดๆเลยน้องสูทุกโจทย์แล้วเป็นเด็กแบบอย่างที่พี่บอกเนอะสวยมีสมองแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วมันมเหนื่อยอะไรอะ่ะน่าภูมิใจกับการเป็นพรีเซนเตอร์ของเขากับมงที่เขาได้และสิ่งที่เขาจะนำเสนอต่กกไอไปพี่มาขอทำกุาอะไรจากพี่มบ้างไหมคะ อุ้ยพี่ไม่ถน like ัดทางนี้พี่ไม่ถนัดพี่แต่พี่จะไปบอกว่าอเมนดาขามีเวทีสำหรับ60ไม่รู้ผมโด่ไหอคุณแม่จะได้ความฝันนิดนึงอยากพูดเหมือนกันใช่ไหมว้าแล้วมีถ้าจะมีจริงหลายข้อมันจะไม่ไหวมัน เนอ,อ,อหาผลลัพธงธุรกิจะครบตเออก็คอย่างที่ทุกคนทราบกันนะคะว่ามันก็ในในธุรกิจบันเทิงตอนนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแบบมองไปเหมือนจะเป็นซันเซ็ตขาลงแต่พี่นกเชื่อว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันต้อง,งมันต้องเรียนรู้โจทย์ใหม่แล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคอะไรใดๆที่ พ,พี่ว่าเราต้องสู้กับสากลนนะ่ยตอนเนี้ไม่เป็นไรถ้าสําหรับตัวพี่เองนะ ที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรียนรู้แล้วพัฒนางานกับตัวกับตัวงานงานทีน่ปรับตัวใช่ใช,ใช่แล้วพี่ก็ยากอยากจะอบอกว่าให้กำลังใจผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเจ้าของสถานีแล้วก็ผู้ที่ร่วมอาชีพทุกคนแล้วจริงๆรแล้วอยากฝากนิดนึงว่าถ้าจริงๆระดับบิ๊กบอสทั้นหหายมาจับมือกันได้ร่วมมือกันได้คุยกันได้เพื่อที่จะพัฒนางาน,าน ไอเราเนียนะที่มันชู้ไปอินเตอร์อะ่ะเพราะบางทีที่ผ่าน,นเราเจอข้อจำก,กัดเยอะมากแล้วโดยที่คนดูไม่เข้าใจว่าทําไมเราถึงพัฒนาเนื้องานไปไม่ได้มากกว่านี้แต่ตอนนี้เราเรามีตว่าถ้าบิ๊กบอสทุกคนน่ะไปทุกสถานีทุกทุกคนที่มี power มาช่วยกันมาช่วยกันเพื่อพัฒนา ธุรกิจทีวีของไทยเพราะมันโยงอีกหลายอาชีพการขายของไทยการส่งช้อนพาวไทยหรืออะไรก็แล้วแต่พี่นกว่าสิ่งนี้มันเป็นเป็นสื่อที่วิ่งได้ไวที่สุดเออแล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยฝากน้องๆสื่อมวลชนด้วยแล้วอีกอย่างถ้าฝากถึงภาครัฐได้พี่นกอยากฝากว่าจริจงๆสื่อที่เรามีอยู่สิ่งดีๆในโลกไม,ไม่ใช่ในประเทศของเราที่เรามีอยู่ มันน่าส่งเสริมผ่านละครผ่านซีรีส์ ผ่านทุกเวทีอย่างแม้กระทั่งนางงามมันส่งเสริมแท้เข้าไปได้เลยไม่งั้นเราจะเสียพื้นที่การค้าในตลาดโลกหมดเลยทั้งที่คนไทยเราอ่ะโคตรจะมีดีเลยทุกทีทุก่คนที่เคยบอกว่าเวลาดิฉันเล่นมาตระหนี่เราต่างๆว่าละครไทยไม่ได้พัฒนาไปบนขั้นบนขั้งหมดเลยมันโดนข้อจำกัดมันมีข้อจำกัดค่ะเพราะบางทีอ่ะเราแตะอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนเราแตะอันนั้นไม่ได้เราแตะอันนี้ ไม่ได้ซึ่งพี่ว่าสําหรับสมัยนี้มันต้องนเดืออะไรที่เรียวขึ้นแล้วแล้วก็ลดข้อจำกัดลงพี่ว่าคนดูมีวิจารณญาณเท่าพันอย่างเช่นการเบออะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะเบอร์แล้วเด็กก็ถามว่าเบอร์อะไรอะ่ะเด็กยิ่งอยากรู้ใหญ่เลยแต่ว่า มีการมีเซ็นเซอร์บ้างันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าออกรอบของคนไทยมันก็ยังควรจะงดงามในในในเส้นทางแบบเราแต่โลกมันล้ําไปมากแล้วอ่ะถ้าเราก็จะยังแบบคือเราต้องพัฒนาตามที่ว่าที่เชื่อในความสามารถของคนไทยเพราะว่าทรับผู้ถือเนี่ยมันมีของถือ,องได้ขนาดที่เมือก่็อยากให้เปิดเปิดได้ขนาดไหนในเรื่องอะไรบ้างในเรื่องของเนื้อหาในการแตะ ต้องมันอย่างตาแบบอย่างบางบางวงการที่เขาก็จะบอกว่าไม่ได้นะแต่แต่เออแต่องค์กรนี้ไม่ได้นะเพราะว่าต้องนําเสนอภาพลักษณ์ที่ดีแต่อทุกองค์กรมันมีคนที่ตั้งข่าวทุ่งดำทุ่งเทาอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเราทําอะไรได้เนื้อหามันไปได้ไม่ไม่สุดเออไม่สุดค่ะ่กงเป็ุโดเลยใช่ไหมครับที่บอกว่ารักนีไม่เกีกับมรักที่ต้งเติมอะไรเรา ใช่ที่ว่าจริงๆแล้วอ่ะอย่างตลาดบ้านเราอ่ะโลเคชั่นก็เป็นทั้งที่ที่คนต่างชาติมาถ่ละคอนเยอะและเนื้อง,งานของเราเนี่ยยังเป็นเนื้องานที่คนในระดับเอเชียด้วยกันหรือบาเทียะไปทักดูนิค่้าเออเอเอเขาเรียกว่าอะไรนะแบบแอบอ์เจนตินาลาตินเขาก็ชอบดูในรถานีมใกล้ๆกับของเราซึ่งทำไมเราไม่เกิดตลาด ทำไมเราไม่เปิดตลาดเนาะคือตอนเนี้ยสายวายสายยูนี้เขาทำได้ดีซึ่งเราก็เห็นเลยว่าจริงๆต่างชาติ้อมที่จะรับเนาะตอนนี้เราเราอยากได้ความร่วมมือเราอยากได้ความร่วมมือร่วมใจกันส่งเสริมผ่านทางสื่อนี้เพราะจริงๆอ่ะคนในองค์กรคนในภาคธุรกิจเนี้ยมันยังมีอีกหลายร้อยหลายพันชีวิตหลายแบบนับหมื่นมั้ง่า ถ้ามันจะวี a ลงเนี่ยมันก็น่าเป็นห่วงนะงบประมาณสำคัญเลยคนะ่ะพเเรื่องนี้ทางมั่งมันจะต้องยังไงอะคนะอยากให้พูดแทนพี่จงังเลยคือบ้านเรานะคะก็ต้องยอมรับว่าในงบที่มันอาจจะแบบสู้สากลไม่ได้แต่เรานะพี่เชื่อทุกคนพยายามที่จะที่จะส่งงานที่คิดมากขึ้นอาจจะแบบในงบเท่านี้แหละ แต่เราก็จะสู้ด้วยวิธีคิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราได้รับการสชัสบสซนจากภาครัฐเพื่อนําเสนอสินค้าดีๆขอไปขายสากล งานส่งกานงานรอยกระทงงานอะไรที่มันแบบแต่และโลเคชัน่นสอดแทรกในละครเราใช่ใช่ใช่อยากให้พวกเราเข้ามาสนับสนุนพึ่ตรงนี้จริงค่ะมันเป็นการส่งไปแบบเนียนๆแล้วแล้วแบบหนังไทยอ่ะปีที่ผ่านมาอย่างของสับป,ประรลอ,อย่างคอามที่หมดเนี่ยก็ เป็นทารายได้กับแ <c oughs> ับนานาชาติได้พ no. yeah. well? uh ี่ท้องค่คือตอนนี้ผู้สัตว์ก็ท้อชองก็อาจจะไม่มีกําลังใจอะไรอย่างนี้ยเรายังไงคะเรายังสู้ได้ยังไมยไปต่อได้เราเป็นการละครยังไม่สิ้นหายไปล่ากใช่ไหมคะพี่ว่ามันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนแปลงและคนที่ปรับตัวก็ก็น่าจะมีโอกาสแต่ว่าจริงๆอะพี่ยังอยากให้กำลังใจทุกคนเพราะว่าพี่เชื่อในศักยภาพ าพของของทุกคนที่ทํางานนะพี่พี่เชื่อตรงนั้นแต่ว่าเหมือนกับว่าอยากที่บอกว่าบิ๊กบอสทุก ทุกคนต้องมาลองคุยกันดูดีไหมว่าตรงไหนเราจับมือกันได้ตรงไหนที่เราแลกเปลี่ยนกันได้ที่ว่ามันสั่งคนสั่งไปมันก็จะอ่อนแรงน่ะคือผูกงเขาไม่ต้องเป็นผู้แข่งแล้วล่ะเนอะถูอเปลี่ยนผู้แข่งมาเป็นผู้ค้าเพื่อตะลุยไปสู่ตลาดสากลดีที่สุดค่ะอันนี้ก็มีการคุยนจริงจังเลยคะพี่ก็ตัวเล็กๆค่ะเนาะพี่ก็ไม่รู้จะไปบอกใครพี่ก็อาจจะแบบว่าได้แต่กระจายข่าวฝากฝากน้องๆสื่อพี่ๆสื่อว่า เออเป็นไปได้ไหมเผื่อข่าวนี้จะออกไปถึงหูหบ้านค่ะตอนนี้ละครที่มีมือมีไหคะที่จะต้องได้ทาในมือกําลังจะเอ,อ่อออกนแอร์ทั้งสามหนึ่งเรื่องคือเพลงพยักซึ่งมันเป็นเพลงมันเป็นละครที่พี่แบบมันฝนันอะแบบพี่ชอบปว่เพลงพุ่งนะนี่ก็เลยอยากอยากได้ละครที่มีแบบภาคพื้นอีสานนิดนึงค่ะ ถ่ายไปแล้ว,ลวเสร็จแล้ว<ด>แล้วก็มีแขกที่จะออกเปแดนเออจริงๆไหมจริงๆแล้วตามแผนเขาอะเขาจะแผนไว้ช่วงสิ้นปีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีความเป็นเพลงมันมีความเป็นมวยมันมีความเป็นค่อนข้างที่จะแบบศิลปะหลายแขนผสมกัน เขาคิดว่าเหมอนตอนต่อได้พอี่ลง่นดนตัดอัคนนั้นก็ี่ลงโดนตัดหัวน้องนคน้ตอนนั้นผีบ้าเข้าสิงตอนนั้นผีบ้าเข้าสิงนิดนึงแล้วก็มันก็คือแบบเออนะตอนนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตว่ายั้งหน่อยยั้งหน่อยเธอแก่แล้วยั้งหน่อยอะไรเงี้ยก็มีก็มีไม่ไม่ไม่ี่จอนีโดนหนักสุดเลยตอนแรกคนนึกว่าเอ้าตัดหอ จอดำหัวแงแงเลยโอ้โหมันีสอย่อหลายๆเรื่องสนย่อมาอีกแล้วแล้วแบบดาราในสุดยอนอนหนูโลกสามีได้แหละคุณตัวนี้เป็นคนเอาข่าวเนี่ยไปบอกพี่บอกเธอมันมีรายการที่เขาเขาพูดถึงกันประเด็นนี้ด้วยว่าเตียงหักนะนนหนูด้วยระวังเวยเออเแล้วเตรียมต่อกำสามได้เลยพี่ก็บอกว่านอนนี้ก็คงจะไม่มีแรงเลิกกันแล้วมันมันแบบว่าต่างคนต่างตะบันหมากแล้ว <laughs> ไม่แต่พี่ว่าอะไรก็ไม่แน่เสมอไปมันก็อาจจะแบบไม่ได้ยูกันตลอดไปหรืออะไรใดๆพี่ก็ไม่คอมมิตเนอะพี่ว่าการเปลี่ยนแปลงมันมันเป็นเรื่องธรรมดาของโลกใบนี้แต่ถ้าถามพี่นะวันเนี้ย พี่ยังอยู่ด้วยกันด้วยด้วยความปกติสุดเป็นเพื่อนคู่ทุกคู่ยากคู่เอนคู่กรรมกันอยู่ค่ะก็คืออยู่น่าค่ะเป็นอนปกติใช่ไหมพี่น้องขาเตียงเหรอพี่พี่นอนเตียงที่ไม่มีขาได้ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่เรามีความเป็นเป็นเพื่อนกันสูงเพราะรายการเหมือนกันใบเพิ่มของพก่นิกรบ คุณไปทำหน้ามาสามีต้องรับพี่มาพี่จะชัดเลยใช่ไหมพี่จช่อพี่ชัดเลยเนา่อยก็ไม่รู้จะยังไงอะเราก็ตามแก้ข่าวก็คงไม่ไหววันนี้เจอเจอทั้งนันก็ก็ฝากด้วยแล้วกันค่ะว่าไม่มีแรงตีแล้วอ่ะถ้าจะเลิกกันนะเดี๋ยวประกาศตุ้มเดี๋ยวเล้ไม่ปิดด้วยเอออันนี้ตอนนี้เขาซีเรียสกับเรื่องรุ่มไหมคะพอมีข่าวอะไรแบบนี้เขาอ่ะ จะเป็นคนที่เดือดร้อนสุดเพราะว่าเขาบอกว่าเอลอินี่ก่อนเรื่องอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วก็ฝากฝากฝากบอกไปแล้วกันค่ะว่ายังศักดิ์ศรีสุดดีรักกันดีคู่เวรคู่กรรมด้วยลูกน้องลูกพี่น้องกนะคะเขาแบบว่าพี่กับเขาเปล่าพี่ไหมคะไม่เลยลูกพี่เฉยๆมากเลยแล้วจริงๆแล้วเขาก็โปมากแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็อยู่กับข่าวอะไรมาบ้างเขาก็รู้อะว่ามันมีการติดบิดบิดบ้างมันไม่ได้ว่าเป๊ะเป๊ะทั้งหมดอะไรเงี้ยเออลูกพี่จะแบบชินแล้วอะเออี่กตกใจไหมอยู่วดีข่าวแบบนี้มันมาเกิดครอบครัวเราได้ยังไงมันมันขํำไปแล้วอะเพราะว่าถ้าเป็นความจริงเราจะตกใจนะอุ้ยเฮ้ยมันหลุดระวาอะไรเนงะี้ยใช่แต่พอมันไม่ยิ่งไม่เป็นความจริงอะมันก็แบบ เออเดี๋ยวมันก็หายไปเองแหละอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะอารมณ์นั้นหรือว่าต้องกลับไปเติมหวานกันเลยคะกลับไปเจอมีสกิทกันไหนนะโอ้โหเติมเหรอเติมเหรอแล้วต้อมีผู้เป็นหวานให้ลงมาให้เติมเติมเติมที่ว่าไปเลยจริงๆเราก็ทำตอนนี้เราทํารายการด้วยกันเป็นออนไลน์นะคะอยู่อยู่รายการหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเออก็ดีอ่ะได้มาทําอะไรร่วมกันตุกิจกรรมเป็นงานร่วมกันบ้างมันก็มีความรู้สึกว่า เออจากที่เราก็ต่างคนต่างทํางานหรือว่าก็ไม่ค่อยได้คุยรายละเอียดดิเจะกลับมาคุยกับมาคุยกันมากขึ้นซึ่งจริงๆอ่ะบ้านพี่อ่ะพออยู่บ้านมันก็ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้คุยจุกจิกจุกจิกเท่าไหรอ่อะแต่ตอนนี้เหมือนแับว่ากลับมามีการคุยกันได้มากขึ้นในหลายๆเรื่อง จากการทำรายการด้วยกันจากการดูรายการด้วยกันดูได้ที่ไหนะพี่นรายการเมาส์เขย่าเตียงค่ะเชื่อก็อินฟลายอินนะไทยอินค่ะคุณผู้ชมช่องยูทูบค่ะก็แบบแชร์ประสบการณ์ทั้งดีทั้งเลวของตัวเองแล้วแหละพูดเดียวเรียวพูดตรงๆเลยเพื่อไม่ได้เป็นการสอนนะคะแต่เราแชร์ว่าชีวิตชันนผ่านมาอย่างนี้แล้วเผื่อใครจะแบบเอ๊ะมุมไหนใกล้กับชีวิตตัวเองแล้วก็ ชีวิตของคนที่เรารู้จักใกล้ๆเราก็ทวนมาคุยกันอย่างล่าสุดก็เป็นพี่หนูแมมน้องบอยเจี๊ยบอะไรอย่างเ <หา S 1> งี <หา S 1> ้ยค่ะหลายมุมของชีวิตแต่ละคนอ่ะมันน่าเอามาแบบเออใช่อย่างน้อยๆไม่มีอะไรก็บันเทิงเน้นเน้นเนื้อหาสาระไปทำเรื่องของควาครูือว่าท่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่า พี่นะถนัดทําละครก็ถนัดทําละครหัวเมียเดินค้อนขอบก็ทำแต่ละครหัวเมียแต่พี่ชอบอแล้วพี่มีความรู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์แรกของมนุษย์ทุกคนคือเรื่องครอบครัว ร่วมรายการโฆษณาเข้าได้เลยคะหรือว่าเราทำอุ้ยมาเลยค่ะมาขอยมาเค่ะเรื่องแบบเข้าได้ไหมเลยว้าล้ค่ะกลียวสิบทิศเลยค่ะคือตอนนี้แบบรออยู่ค่ะรอผู้สนับสนุนเพราะว่ามันค่อนข้างที่ว่านอกจากเรื่องความบันเทิงความสนุกแล้วความแบบว่าเมาเรื่องชาวบ้านเมาเรื่องตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ยังได้ความที่มันเป็นสาระของชีวิตอ่ะ เขาได้เลยองลกคโอ้ยขอบคุณค่ะดีใจจังเลยหลงรักเลยเหรอดีใจจังเลย,จจเลยคือมันมันเป็นทางทางชอบทางถนัดของเขาอะนะคะว่าเขาเขาชอบการเล่าเรื่องแล้วก<ม>็ชอบการทำการทาอาหารดูตัวเขาสิคะ <c oughs> ใหญ่ <c oughs> ซึ่ง มันเป็นมาจากที่ว่าแม่ทำอาหารไม่เป็นและลูกต้องดูแลตัวเองแบบบุฟเฟ่ลูกก็เลย็นว่าทุกวันเนี้ยแม่มีบุญแล้วลูกทำไม่กินเอก็ก็ฝากของคุณทุกคนนะคะที่ที่เอนดูเอนดูพี่เจมส์ปลื้มไหมแมปลื้มไหมคนดูดีใจดีใจปื้มดีใจยิ่งกว่าตัวเองอีกเนาะเพราะว่าเรามีความสุกว่าเราห่วงว่าเขาจะเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้ว จะพูดจาไนี่เขาหูคนไม่น่าอะไรเงี้ยปรากฏว่าถึงเวลาเวลาเขาสื่อสารเขาก็แต่ต้องบอกว่าเออไมซ์เขาเขาน่ารักเขาเขาหนวดเขาลุงลังเหมือนเหมือนโจนก็จริงแต่เขาตะมุตตะมีสายละมุนใช่ไหมละมุนละมุนว่าเป็นสายตะมุดตะมีก็ทรงพ่อเขาละครหนวดเขาเยอะเออแล้วก่อนแยกย้อนกับสิ่งที่จอหนายงเพราะว่าอย่างละครเอ้ย่ใช่ละครไปถึงงานที่เขาทำอยู่กับช่องอะไรอย่างเงี้ยพอช่องจะเปลี่ยนแปลงอะไรนี้ ตอนนี้เขาเขอ,อะไรอโอ้พี่ตอนนี้เฟดทำรยายการไปก่อนก่อน<อ>ทางสายละครอีกใช่เพราะว่ามันมีช่วงที่ไครโฆษณาค่อนข้างที่จะลำบากแกก็เลยแบบมีรู้สึกว่ามีมีช่วงที่แกเหนื่อยแล้วแกเปิดเหมือนหันไปทําธุรกิจด้านอื่นด้วยอะไรเนี้ยค่ะไปเรียนด้วยตอนนี้แกก็มีเรียนอยู่ก็คือเรื่องราว่อนที่จะกวดอะไรนั่นใช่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  แกก็เมือนแบบอยากอยากถอยกับไปเรียนตอนนี้นีอะไรเงี้ยมีความซีเรียสอย่าไรนะครัยังยังมีความซีเรียสอย่างไนะทุกคนคงซีเรียสแหละเนอะในวงการพวกเราเนอะก็ฝากให้กำลังใจกันเนอะเพราะว่าเนาะเราก็เห็นกันอยู่ตรงนี้แหละเนอะแล้าะถ้าเกิดว่ามันมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วแล้วมันไปในทางบวกอะก็เราก็จะยังยังคงนำเสนองานกันได้ อีกแล้วเราก็จะปรับให้มันดีขึ้นดิขึ้น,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 นเรื่อยๆขอบคุณนะคะขอตัวนนะคะ